大家好 สวัสดีค่ะทุกคน วันวาเลนไทน์ใกล้ถึงแล้วนะคะ ทุกคนมีแฟนหรือยังคะ วันนี้นะเราจะมาสอนคำศัพท์แล้วก็กับประโยคที่เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะคะแค่ฟังแล้วก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะโอเคมาเรียนกันนะคะประโยคแรกนะคะประโยคแรกก็คือสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะภาษาจีนจะพูดว่า情人节快乐情人节快乐情人节ก็แปลว่าวันวาเลนไทน์นะคะ快乐ก็คือสุขสันต์ทีนี้สุขสันต์วันวาเลนไทน์ก็ต้องพูดว่า情人节快乐โอเคต่อไปถึงประโยคที่สองนะคะประโยคที่สองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเจอนะคะ ผู้หญิงวันนี้นักกับผู้หญิงนะคะเราจะชมว่าวันนี้คุณสวยมากก็ต้องพูดว่า今天你很漂亮今天你很漂亮今天ก็แปลว่าวันนี้漂亮ก็แปลว่าสวยนะคะ ทีนี้วันนี้คนสวยมากเราต้องพูดว่า今天你很漂亮อันนี้คือพูดกับผู้หญิงนะคะถ้าสมมติว่าเราพูดกับผู้ชายก็ต้องบอกว่าวันนี้คุณหล่อมากใช่ไหมคะนั้นภาษาจีนต้องพูดว่า今天你很帅今天你很帅帅ก็แปลว่าหล่อนะคะ ต่อไปถึงประโยคที่3นะคะ ประโยคที่3เราจะบอกว่า ฉันชอบคุณตั้งนานแล้ว ฉันชอบคุณตั้งนานแล้ว ภาษาจีนจะพูดว่า我喜欢你很久了我喜欢你很久了喜欢ก็แปลว่าชอบ很久ก็แปลว่าตั้งนานแล้วมานานแล้วทีนี้ฉันชอบคุณมานานแล้วต้องพูดว่า我喜欢你很久了我喜欢你很久了โอเคประโยคที่4นะคะแบบนี้สำคัญมากเลยนะคะถ้าขอเป็นแฟนกันจะพูดยังไง นะคะอันแรกนะคะสมมุติว่าเราขอจะเขากับพูดกับผู้ชายถ้าพูดกับผู้ชายขอเป็นแฟนกันต้องพูดว่า你可以做我男朋友吗你可以做我男朋友吗可以ก็แปลว่าได้ไหม男朋友ก็คือเป็นแฟนผู้ชายนะคะแฟนผู้ชายทีนี้ถ้าพูดกับผู้ชายต้องพูดว่า你可以做我男朋友吗นะคะต่อไปนะคะถ้าสมมติว่าพูดกับผู้หญิงจะพูดยังไงนะคะ你可以做我女朋友吗？你可以做我女朋友吗？女ก็คือผู้หญิงนะคะถ้าสมมติว่าพูดกับผู้หญิงขอเป็นแฟนกันต้องพูดว่า你可以做我女朋友吗โอเคต่อไปนะคะเป็นประโยคสุดท้ายละนะคะฉันรักคุณคนเดียวต้องพูดว่า我只爱你一个人我只爱你一个人爱你ก็คือรักคุณ一个人ก็คือคนเดียวถ้าสมมติว่าจะพูดว่าฉันรักคุณคนเดียวต้องพูดว่า我只爱你一个人我只爱你一个人โอเควันนี้เรียนกับ老师แค่นี้นะคะจบคลิปนี้ได้แต่แน่นอนนะคะบ๊ายบาย。